สวัสดีครับวันนี้นะครับ ผมก็จะมานั่งดูผีเสื้อนะครับ ทำไมผมถึงต้องนั่งดูผีเสื้อนี่เลย ทุกๆยี่สิบแปดนาที จะทำให้ ผลไม้
โอเคครับวันนี้ก็จะมานั่งดูผีเสื้อนะครับผม เพราะว่าผมจะทำให้อ่า กูจะทำอะไร ก็คือผมจะให้ผีเสื้อผมไปทำให้ผลไม้ไอ้เนี่ย bone blossom จากที่ติดสถานะที่อยู่ ลบไปทั้งหมด แล้วทำให้ติด rainbow กูจะพูดอะไรวะ <coughs> โอเคครับผม <coughs> โอเคอะไรวะ โอเคครับ อีกประมาณสิบปีผีเสื้อผมก็จะใช้ skill แล้ว มามารอดูกันทุกคน ผมว่าผมรวยละ ไปทุกคน let's go สามสองหนึ่ง ไปเลย ผีเสื้ออยู่ไหนอะผีเสื้อ ไหนผีเสื้อ ผีเสื้อ ผมปวดหัวใจแล้ว เอ้ยเนี่ย ทุกคน สวยครับ นี่ครับ เสร็จแล้วนะครับผม ผล เอ่ออะไรวะ bone blossom ครับ ห้าพันล้าน let's go คราวนี้ก็ล็อกไว้ครับผม เรียบร้อยครับผม เสร็จแล้วครับ